โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับ เยอะจริงๆครับ คนมาเที่ยวเมืองไทยครับป๊าดนี่ครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินอีกแล้วครับ นี่ครับ บางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาครับ เอาถุงกอล์ฟมาครับ โอ้โห ป๊าดหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านทางออกหมายเลข 4 5 6 7 กระเต้พี่น้องฮอดพูนครับ โอ้โหนี่ครับ นี่คือเมืองไทยนะครับ ก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองฝากฝั่งเด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาอัปเดตเนาะ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายบอนะครับ โอ้โห นี่คือขาเข้าพี่น้อง นี่คือขาเข้าเมืองไทยนะครับ ด้านปุ้นเป็นขาออกครับ เป็นขาออกเนาะ โอ้โห วันนี้ก็มาเพื่อ FC นะครับ FC บอกให้มาเนาะ FC บอกให้มาอัปเดตนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เอาเหรอ ทีที่ลงทางนี้
มองที่ผมยืนนี่ก็เป็นชั้น 3 เด้อ วันนี้กะพา FC มาเปิดคลิปอยู่ชั้น 3 ครับ แต่ชั้น 3 ก็เป็นชั้นร้านอาหารนะครับ ต่อไปจะขอพาพี่น้องลงไปที่ชั้น 2 นะครับ ไปชมว่าจะเป็นนั่นเลยนะครับ แต่วันนี้ก็แตกครับพี่น้อง วันนี้ก็แดงเต็มบอร์ดครับ ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวเมืองไทยแบบมืดฟ้ามัวดินครับ ณ วันถ่ายคลิปนี้ มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเกิน 5 ล้านคนแล้วนะครับ เป็นข้อมูลจากทางการไทยนะครับ ลงมาแล้วครับ นี่คือชั้น 2ด้วยพี่น้อง เป็นชั้น 2 ขาเข้าครับ หรือว่าขาเข้าครับ ลงมาคนก็เต็มครับ ป๊าด นี่ครับ ด้านขวามือนี่ครับ Meeting Point เนาะ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องครับ เอาข้าวของมาเยอะจริงๆครับ นี่ครับ บางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาครับ เป็นถุงกอล์ฟเนาะ วันนี้มาจากไหนบ้างเอ่ยครับ มาจากซิดนีย์ กัวลาลัมเปอร์ ซัปโปโร มะนิลา ฟุกุโอกะ โซล โตเกียว เซะเหมิน จาการ์ตา คุนหมิง เฉิงตู ฮ่องกง ไทเป นิวเดลี สิงคโปร์ เกาสง ฝูโจว ฮานอย พนมเปญ โตเกียว ฟุกุโอกะ ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ ยืนเต็มครับ อื้อหือ พี่น้องฮอดพูนครับ วันนี้ก็มาอย่างล้นหลามครับโอ้โหนี่ครับ5 ล้านคนเรียบร้อยครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องใครก็อยากมาเนาะเพราะว่ามาแล้วก็สุขเจอสุขใจนะครับ นี่ครับ ที่เห็นนี้คือชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติพี่น้อง โอ้โหนี่ครับฮอดพูนครับ วันนี้ก็มาเพื่อ FC เด้อ FC บอกให้มาเนาะ ตามสัญญาครับ จะมาสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับ ด้านนี้ก็เต็มครับมาแล้วเพิ่นก็มาซื้อน้ำเนาะบางคนก็มาเปลี่ยนซิมโทรศัพท์ครับ โอ้โห ออกมาอีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับเป็นชาวต่างชาติครับฮอดพูนครับ โอ้โห ผมมารอบเลิกกับสุขเจอสุขใจพี่น้องเอ้ยมาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเฮากับสุขเจอครับ นี่คือเงินทั้งนั้นพี่น้องนี่ครับโอ้โห ถ้ามาแบบนี้ บ่าวได้คิดว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ40 ล้านคนนะครับถึงแน่นอนครับ ตอนนี้ก็มา5 ล้านคนแล้วครับ โอ้โห วันนี้จะเดินเข้าไปไหมเนาะ
โอเคค่ะมีไหม
บางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาครับ แต่คนที่เอาไม้กอล์ฟมานี่เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวจีนชาวญี่ปุ่นนะพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวมาแล้วก็ต้องพาเข้าไปครับเพื่อ FC เนาะ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงๆนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ เอาไม้กอล์ฟมาครับ
Sorry.
ตอนนี้เดินไม่ได้เลยพี่น้องคับแคบมากครับ
Can I go?
ออกมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง เยอะจริงๆนะครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยเลยครับ เป็นทั่วชาวจีนชาวฝรั่งเนาะนี่ครับบางคนก็เอาข้าวของมา 3-4 เบอร์หรือ 3-4 ใบกับกระเป๋าครับ แต่ด้านทางออกหมายเลข4นี่เต็มครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห หมายเลข4นี่คับคั่งเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:30 น.ครับ วันนี้คือวันที่22เด้อวันที่22กุมภาพันธ์นะครับ Excuse me Excuse me โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับฮอดพูนครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ หน้าตาเพิ่นเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเห็นแล้วก็จักสิเว้าได้เลยเนาะ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ ป๊าด แบบนี้40 ล้านคนนี้ถึงแน่นอนขอฟันธงพี่น้อง ขอฟันธงโดยบ่าวนัดนะครับถึงแน่นอนครับ นี่ครับ โอ้โหพี่น้องครับ ป๊าดนี่ครับ บาทนี้คือมาหลายแถวเนาะครับ โอ้โห ตอนนี้ชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทย 900,000 คนนะครับ 900,000 กว่าคนแล้วครับ แต่ยอดรวม5 ล้านคนนะครับณวันที่18กุมภาพันธ์ครับ5 ล้านคนแต่วันนี้ก็คือวันที่22กุมภาพันธ์นะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ พี่น้องเอ้ยเบอร์นะครับ นี่คือภาพความจริงเด้อเกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวนะครับ โอ้โห ไม่อยากนึกภาพเลยเนาะวันสงกรานต์จะเป็นอย่างไรเนาะพี่น้อง สงกรานต์นี้แตกแน่นอนครับ แตกแน่นอนครับ โอ้โห
อ๋อเหรอมาจากไหน
พี่น้องเอ้ยเบิร์นะครับ หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำเนาะหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเฮานะครับ
อ๋อมาอะไรมาไฟอะไร
นี่ครับ และก็ไม่ยอมไปที่อื่นเลยครับมาเที่ยวแต่เมืองไทยเนาะ นี่ครับ โอ้โห
อ๋อ ก็ดีเนาะ
ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีฟ้าครับเป็นธงสีฟ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ
อ๋อ มาเยอะ
ออกมาอีกแล้วครับ
ก็ดีดีกว่า
<laughs> พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ก็มีทั้ง ชาวเอเชียเฮาเนาะและก็ชาวยุโรปชาวฝรั่ง อเมริกานะครับพี่น้องนะครับเบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับ โอ้โห เอาต่อไปจะขอพาพี่น้องมาชมรอบนอกเนาะ อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ ป้านี่ครับพี่น้อง ด้านนอกคนก็เต็มครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนอกก็คึกคักครับ รถตู้จอดเต็มครับ โอ้โห ป๊าด ด้านนอกคนก็เยอะพี่น้องนะครับเต็มครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับเป็นชาวฝรั่งครับ ด้านพูนครับ โอ้โหนี่ครับ รอบ5 โมงแลงกว่าๆนี่คนมาหลายเนาะพี่น้องเอ้ย รอบ 17 นาฬิกากว่าๆนะครับคนเยอะมากครับ นี่ครับ เอาข้าวเอาของมาเยอะจร
เดี๋ยวไปนั่งไลน์ต่อ
ิงๆแบบนี้คิดว่าคงอยู่ถึงสงกรานต์นะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยสุขเจอเด้ครับ
เดี๋ยว
สุขใจจริงๆครับนี่ครับ เอาข้าวของมา 3-4 ใบครับ
เนี่ยยังไงก็เอาของ
โห เอาต่อไปขอพาพี่น้องขึ้นไปชมภาพมุมสูงเนาะแล้วก็จะได้กล่าวลาเด้อ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับคลิปนี้ก็แค่ตั้งเจอพามาอัปเดตนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ FC คนไทยมีความสุขนะครับที่เห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย อย่างล้นหลามครับอย่างมืดฟ้ามัวดินพี่น้องครับ มองนี้เดินแทบไม่ได้ครับ ด้านหน้าของบอดัสนี้คือชาวต่างชาตินะครับ ป้ายซื้อเต็มครับป้ายชื่อนักท่องเที่ยวเนาะ มีทั้ง ชาวฝรั่งชาวจีนชาวญี่ปุ่นครับ ป้ายชื่อเยอะจริงๆครับ ออกมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห คนหลายอีหลีนะครับ นี่ครับ ยืนเต็มนะครับ แดงเต็มบอร์ดเลยครับ วันนี้แดงเต็มบอร์ดครับ ด้านนี้ก็เป็นไม้กอล์ฟครับ ต่อไปขอพา FC ไปชมภาพมุมสูงนะครับ แล้วก็จะได้กล่าวลาเนาะ มาซื้อน้ำครับ ชาตรามือครับ ร้านชาตรามือก็ขายดีพี่น้องครับ มาต่อแถวซื้อครับ ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นชั้น 3 เด้อครับ ชั้น 3 ร้านอาหารเนาะ เป็นโซนร้านอาหารครับ ด้านพู้นครับ เป็นร้านอาหาร แต่วันนี้ก็แค่ตั้งเจอพามาชมชั้น 2 ขาเข้าเด้อ FC อยากเห็นเนาะ นี่คือภาพมุมสูงครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งนะครับ มืดฟ้ามัวดินครับ โอ้โห นี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยดังสายน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ ครับ นี่ครับ แบบนี้ 40 ล้านคนจะไปไหนครับพี่น้อง ถึงแน่นอนครับ แค่เดือนกุมภาพันธ์ก็ 5 ล้านคนแล้วครับ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินจริงๆ ครับ ด้านทางออกหมายเลข 4 5 6 7 8 พี่น้องเต็มแล้วครับ โอ้โห แต่ชั้น 4 ขาออกไม่ขอขึ้นไปนะครับ พี่น้องเอ้ย ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห นี่ครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ ณ วันนี้เกิน 5 ล้านคนแล้วนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกา 40 นาทีครับ โอ้โห นี่ครับ ชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยอย่างมืดฟ้ามัวดินครับพี่น้อง โอ้โห สุขเจอสุขใจหลายครับ เมืองไทยเพ้อก็อยากมาเนาะ เมืองไทยใครก็อยากมานะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อ ถ้าเพ้อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เพื่อเป็นแฮงเจอแฮงใจด้วยการสร้างคลิปต่อไปนะครับ เอาพอส่ำนี้เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห เยอะจริงๆ ครับ